ก็ตอนนี้ดีขึ้นมากครับ
ดีขึ้นมาก
ก็ ทำอะไรได้ปกติ
ทานต่อเนื่องไหมครับ
ก็ทานมา3 ปีครับผมทานตลอดครับคิดว่าน่าจะทานตลอดชีวิต
โอ้เยี่ยมเลยครับ โอ้
คนที่ไม่แข็งแรงก็ลองทานดู
ครับ ครับ
จะได้ดีเหมือนผมเนี่ยแข็งแรงเหมือนผมก็ผมว่าดีครับตัวนี้ต้องดื่มเลยถ้าใครป่วยใครอะไรก็
อ๋อ
ลองดื่มดูได้
ครับ
ถ้าไม่ลองแล้วมัวแต่ถามกันเนี่ยมันไม่รู้เรื่องเนี่ยครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับผม
ต้องดื่ม
ครับ
แล้วมันจะเห็นผลจริงๆเวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาเราจะรู้ตัวเอง
ครับ
ครับก็อยากแนะนำให้ ท่านที่สนใจใน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลองดื่มดูครับเปิดใจมาดื่มดูแล้วมันจะดีขึ้น
ครับ ครับ
ดีขึ้นแล้วคุณก็ไม่ต้องถามผมแล้วคราวนี้